Souviens.
ช่วง Around Thailand กอดเมืองไทยให้หายเหนื่อย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เที่ยวหัวใจใหม่ เมืองไทยยั่งยืน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพากันมากอดเมืองไทยให้หายเหนื่อยกันกับจังหวัดน้องใหม่ของไทย ก็คือจังหวัดบึงกาฬค่ะ และตอนนี้เราอยู่ที่ริมแม่น้ำโขงนะคะ เราจะไปตลาดกันค่ะ
พร้อมแล้วไปเที่ยวกันเลยพวกเรา โอวะโอเที่ยวกันให้ทั่วไทยโอวะโอเที่ยวไปให้ทั่วแคว้น
โอว่าโอตะลอนให้ทั่วแดนอยากควงแขนเที่ยวไปให้คลึกครื้น
โอวะโอเที่ยวกันให้ทั่วไทยโอวะโอเที่ยวไปให้ชื่นมื่น
โอว่าโอให้ยิ้ม
หากใครที่เคยเดินแต่ห้างหรูๆหรือโลตัสบิ๊กซีลองได้เปลี่ยนมาเดินตลาดเช้าแบบนี้นะคะ ก็จะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของชุมชนค่ะ และอีกทั้งยังเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือข้าวจี่นะคะ อาหารของคนอีสานที่ใครหลายๆคนนะคะ ก็คงรู้จักกันดีนะคะข้าวจี่มีวิธีทำง่าย ๆเลยนะคะ ก็แค่เอาข้าวเหนียวมาปั้นเป็นก้อนนะคะ แล้วก็มาย่างให้พอหนอนนิดนึงนะคะ แล้วค่อยไปชุบไข่แล้วมาย่างต่อค่ะ แต่ของคุณยายจะพิเศษตรงที่ข้าวจี่ของคุณยายนะคะ สอดไส้หมูหยองข้างในด้วยค่ะ
บุญให้เจือจุนปล่อยอารมณ์ให้อิ่มใจ โอวะโอเที่ยวกันให้ทั่วไทยโอวะโอเที่ยวไปให้ทั่วแคว้
มาเที่ยวอีสานทั้งทีก็อย่าลืมมากินข้าวจี่ให้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะคุณยายคะ
อยากควงแขนเที่ยวไปให้คลึกครื้น
โอวะโอเที่ยวกันให้ทั่วไทยโอวะโอเที่ยวไปให้ชื่นมื่น
โอว่าโอให้ยิ้มทุกวันคืนเที่ยวไทย
จากตลาดเช้าเราก็จะพามากราบขอพรองค์หลวงพ่อใหญ่พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำบึงกาฬที่วัดโพธารามค่ะ โบสถ์นี้เป็นโบสถ์ที่ใช้ประกอบพิธีกรรมบวชพระ ดังนั้นผู้หญิงห้ามเข้าค่ะ เอาเป็นว่าเราจะกราบหลวงพ่อใหญ่ที่ทางด้านนอกค่ะ องค์หลวงพ่อใหญ่ ประดิษฐานที่วัดโพธาราม บ้านท่าไคร้เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ฉาบโบกด้วยปูนโบราณ เชื่อกันว่ามีอายุมานานกว่า สองพัน ปีเลยค่ะ องค์หลวงพ่อใหญ่เป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาของชาวบึงกาฬและยังแผ่ข้ามไปยังพี่น้องฝั่งลาว ด้วยก็เชื่อว่าองค์หลวงพ่อใหญ่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนัก แต่ได้เหนือสิ่งอื่นใด องค์หลวงพ่อใหญ่ก็ยังคงเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้ผู้คนในแถบนี้ตั้งมั่นในศีลธรรมอันดีค่ะ หลังจากกราบขอพรหลวงพ่อใหญ่กันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกันที่สะดือแม่น้ำโขงค่ะ ที่วัดอาหงนิวาสเป็นจุดชมวิวแม่น้ำโขงที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดบึงกาฬเลยล่ะค่ะ จังหวัดบึงกาฬอยู่เหนือสุดของแดนอีสาน มีแม่น้ำโขงเป็นพรมแดน ฝั่งนู้นคือแขวงบริคำไซของลาวค่ะ แม่น้ำโขงที่ไหลผ่านทำหน้าที่เป็นพรมแดนธรรมชาติกันระหว่างสองประเทศ ในขณะเดียวกันแม่น้ำโขงก็ได้กลายเป็นสายน้ำเชื่อมสายสัมพันธ์ระหว่างคนสองฝั่งโขงไว้ได้อย่างแนบแน่นเลยล่ะค่ะ และแม่น้ำโขงบริเวณนี้เองจะมีเกาะแก่งที่เรียกว่าแก่งอาฮงค่ะ นอกจากนั้นแก่งอาฮงจะเป็นจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขง หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเป็นสะดือแม่น้ำโขงนั่นเองค่ะ ถ้าใครอยากจะทราบว่าจะสังเกตได้จากจุดไหน เพียงแค่เรามองที่หน้าโบสถ์วัดอาฮงนิวาสนะคะ แล้วมองไปยังบริเวณแม่น้ำโขง ก็จะเห็นคุ้งน้ำไหลบนเป็นบริเวณกว้างค่ะ นั่นแหละค่ะที่เขาเรียกกันว่าเป็นสะดือแม่น้ำโขงค่ะ ตามคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ที่เคยวัดความลึก โดยใช้เชือกผูกกับหินแล้วหย่อนลงไป วัดได้ ห้าสิบ วาหรือ หนึ่งร้อย เมตรค่ะ หนึ่งวันกับการท่องเที่ยวบึงกาฬในครั้งนี้ ได้มาเที่ยวชมบรรยากาศวิถีชีวิตของผู้คนที่ตลาดเช้า ได้เที่ยวชมความสวยงามของแม่น้ำโขง สายน้ำแห่งชีวิต แม้จะเป็นจังหวัดน้องใหม่ แต่ก็ยังคงเปี่ยมไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ให้เราได้มาเยี่ยมเยือน นับเป็นการท่องเที่ยวที่เราสามารถมาสัมผัสได้ที่เมืองไทยของเราค่ะ วันหยุดนี้มาท่องเที่ยวหัวใจใหม่เพื่อเมืองไทยยั่งยืนกันนะคะ สวัสดีค่ะ